ไทยเราเนี่ยก็ไปลงนามร่วมกับจีนจำได้ไหมที่นายกแพทองธารไปเนี่ยก็มีกระทรวงอวไปด้วยนะ
อืมใช่
จะมีตัวแทนของหน่วยวิชาการในไทยเนี่ยมหาลัยในไทยเนี่ย
ค่ะ
ผลิตอุปกรณ์ตรวจวัดสภาพอวกาศ
อืม
ฝีมือคนไทยติดตั้งไปกับยานฉางเอ๋อเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยที่รัฐมนตรีศุภมาสเนี่ยเปิดเผยก่อนนายกครม.ในไฟเขียวแล้วแล้วจากนั้นก็ไปลงนามแล้ว
ค่ะ อืม
นี่แหละนะเป็นงานสำคัญของจีน
ค่ะ
แล้วความสัมพันธ์อันดีทำให้เราได้มีส่วนร่วม
อืม
ฉางเอ๋อเจ็ดนะ
ค่ะ
อุปกรณ์ตรวจวัดสภาพอวกาศนะแล้วนอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกับกระทรวงวิทย์ของจีนเดินหน้าวิจัย เอ ไอ ให้ไทยเป็นศูนย์กลางภูมิภาค นะตามนโยบาย อว for เอ ไอ เป็นรูปธรรม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รัฐมนตรีศุภมาสอิสระภักดีอันนี้ก็ลงนาม นะตอนที่เดินทางไปจีน
ใช่ล่าสุด
นะท่านรัฐมนตรีศุภมาสไม่ได้เดินทางไป
ค่ะ
ทางกระทรวงอวเนี่ยไป
มีตัวแทนไปนะคะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการจับมือกับจีนเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ไม่สูญเปล่าแน่ นะเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อไป
ใช่ และจีนก็จริงจังมาก เพราะว่าล่าสุดนะ จีนเนี่ยจริงจังถึงขั้นมีการออกแบบชุดนักบินอวกาศ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นในภาพนั้นนะคะ
อืม
ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ คือลงละเอียดลึกขนาดนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาข่าวที่ผ่านมาเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะ
ครับ
ว่าลงรายละเอียดเรื่องของชุดนักบินอวกาศนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดจีนเปิดตัวแล้ว เดี๋ยวนำรายละเอียดมานำเสนอกันเพิ่มเติม
ครับ